ถ้าหล่อนไปทำให้ผัวมีซิกแพคได้ไง
ปั๊มค่ะปั๊ม สำคัญสุดอาหารไงความสม่ำเสมอในการออกกำลังกายของเขา
ยีนุ่น
จ้ะ
คนอิจฉาหล่อนเยอะเยอะเยอะ ล่าสุดสามีแกลงรูปซิกแพคเนี่ย
โอ้โหหุ่น
แล้วก็
จ้ะ
ดีมาก
ขอบคุณแกที่เขามี
สุดยอด
ใช่
ถ้าหล่อนไปทำให้ผัวมีซิกแพคได้ไง
ปั๊มค่ะปั๊ม
อีบ้า
เดี๋ยวปั๊มอะไร
โอ้โห
ตื่นเช้ามาก็
เออดูภาพดู
เอา
นี่
ภาพ
เติม
ดูสิ
เออ
นี่ดูดิ
สุดยอด
ไม่ก็เวลา
เอ้ย
ก็กว่าจะได้อย่างนี้มันก็เขาไม่ใช่หนูทำนะเขาทำเออว่ามันมันต้องมันต้องอยู่มันอยู่ด้วยกันมันก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นแบบ
เออ
สำคัญสุดอาหารไงอาหารแล้วก็เออเขาเรียกอะไรความสม่ำเสมอในการออกกำลังกายของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นุ่นเป็นคนเตรียมอาหารให้เขาเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าว
อ้าวแล้วขอบคุณเธอทำไมอ่ะ
พูดเหมือนว่าแล้วขอบคุณคุณทำไม
เออทำไมขอบคุณนุ่นเพราะอะไร
ไม่ใช่ คือก่อนที่เขาจะเข้าคือคือตอนที่เขาลีนขนาดนั้นนุ่นก็กินคลีนไปด้วยไงคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
คือเมื่อก่อนอะ นุ่นไม่เคยเข้าใจเรื่องอาหารหมายถึงว่านุ่นกินอาหารนุ่นนุ่นคิดว่านุ่นออกกำลังกายนุ่นจะกินอะไรก็ได้ไง
ถูก
แล้วเสร็จแล้วนุ่นจะกินอะไรก็ได้อย่างเช่นบางทีกะเพราอย่างเงี้ยมันไม่ได้เสริมกล้ามเนื้ออะไรเขาแต่เราอยากกิน
เออ
แล้วเวลาเขาเห็นกะเพราเขาจะมีความรู้สึกอืมพี่อาหารของเทรนเนอร์กับกะเพรา
เขาก็อยากกินเหมือนกัน
อืม
เราอะยังไงกะเพราเราก็
เขาน่ากินกว่า
น่ากินกว่าอยู่แล้ว
กินขาถูกปะเขาก็จะเหมือนกับณตอนนั้นมันเหมือนคน
ใช่
ไม่ได้ support เขาอะในอาหารการกินอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเขาเริ่มจริงจังอะนุ่นก็กิน
อ่า
clean เพราะฉะนั้นเวลามาเจอกันอะเราอาหารเราเหมือนกัน
อืม
มันจะไม่มีใครแตกแถว
อืม
อืม
มันก็เลยเป็นการช่วย support กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเขาเลยต้องขอบคุณเรา
ตอนนี้ก็ยอม
เลยขอบคุณ
นี่บอกเขายอมเพราะ
เขาก็ต้อง
นุ่น
ว่าเห็นเห็น
ขอบคุณ
อ๋อเธอต้องกินกับเขาด้วยเหรอ
เห็นพอดี
กินคลีนไปด้วย
หนูกิน
เออ
นี่วันนั้น
เลย
พอดีแล้วก็
ไปกินข้าวที่บ้านก็แบบ
หนูว่ามันดีอ่ะหมายถึงว่ามันก็ดีเพราะว่ามันถึงจุดหนึ่งที่เรามีความรู้สึกว่าคือนุ่นอ่ะตั้งใจว่าหลักแล้วก็มาผอมหลังจบจบพรหมลิขิตด้วยนะแทนที่จะผอมในเรื่อง
อืม <laughs> พร้อมกว่าเออพร้อมกว่า
เออแล้วผอมแบบผอมเนี่ยมาลงไปเจ็ดโลอย่างเงี้ยค่ะแล้วหมายถึงว่าเราเลยรู้สึกดีตรงที่ว่าเราเข้าใจหลุยที่ยอมเหนื่อยกับตัวเองเขาคือเหนื่อยสามเดือนแต่มันเหนื่อยจริงๆนะพี่เพราะมันทุกวันตื่นตีสี่ตีห้าแบบต้องออก
อืม อ่า
วิ่ง
จากบ้านอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่วิ่งค่ะเขาต้องขับรถจากบ้านไปไปไปฟิตเนส
ฟิตเนส
ฟิตเนส
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายเขาทำได้เรา happy กับเขาเพราะว่า มันไม่ใช่ว่าอยู่เฉยตื่นเช้ามาแล้วมันขึ้นมันป้องป้องป้องอะไรอย่างเงี้ยเออก็
ใช่ เออ
มันต้องทุ่มเทและพยายาม
ก็ดีใจกับเขาใช่
ทุ่มเทใช่
ทุกๆวินาทีในแต่ละวันเลยนะ
ถูกค่ะมันแล้ว
อืม
อืม
คือ
มันมากับร่างกายที่มันไม่ใช่เรื่องดีนะการอดข้าวอดน้ำอดอะไรขนาดนั้นนะใช่เบอร์
เบอร์เนาะ เบอร์
อารมณ์ฉุนเฉียวด้วยฮอร์โมนตกนะ
ใช่
ถูกแล้วเป็นคนขี้บ่นอยู่แล้วโอ้โหหูผึ่งเลยอ่ะทุกวันเลย
ก็ต้องควบคุมอารมณ์กันด้วย
เขาเลยต้องขอบคุณ
<laughs>
เออนี่นั่งสมาธิทุกวันเลย
อืม
เอาหูซ้ายถูขวาอย่างเงี้ยทุกวันหนูอ่ะ
ใช่ไหมมันสวิงใช่ไหม
อารมณ์มันสวิงไงมันเหวี่ยง
เออบางทีเขาเห็นแล้วเขาก็จะแบบ
หงุดหงิด
อะไรอย่างเงี้ยเออ
คือมันต้องอยากกินอะเนาะแล้วมันแบบโดนจำกัดความกิน
ใช่ ฮอร์โมนเขาเปลี่ยนด้วยอะค่ะแบบร่างกายมันเพี้ยนอะเออน่า
เออ
แต่ก็
สงสาร
แต่ครั้งนึงในชีวิตก็ถือว่าโอเค
แต่ก็คุ้มอ่ะคุ้มอ่ะ
ใช่แต่ตอนนี้คือแค่ maintain แล้วค่ะเขากลับมากินได้ปกติ
แล้ว body เขาดีอยู่แล้ว
อืม
กินหลุดด้วยซ้ำไปช่วงนั้นกินนู่นกินนี่แต่ว่าพอรู้ว่าตัวเองหลุดปั๊บก็กลับมาที่เดิมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ทุกวันนี้สามียังตามรับส่งอยู่ไหม
นี่ก็มาวันนี้ก็มา
เธอ
อ๋
<laughs> นอน
อยู่ข้าง
อ
รออยู่
นั่งรอ
บนอยู่
ข้างบน
อยู่ข้างบน
ข้างบน
แต่ง
อยู่ห้องแต่ง
หล่อน
ตัว
ตัว
นี่เลิศจริงๆเนาะ
อืม
หล่อนนี่ทำบุญด้วยอะไรนะ
เลิศล่ะ
ก็เหมือนแม่แม่ไปต่างจังหวัดหนูก็ไปลงของบ่อย
อ่า เขาตัว
no
เหรอ
ตัวติดกันตลอดเลยไหมไปไหนไปด้วยกันตลอด
no ใช่ก็ทุกวันนี้นุ่นไม่รับละครแล้วอะค่ะหมายถึงว่านุ่นไม่ได้รับละครเพราะว่าตั้งใจจะมีน้องกัน
อืม
ปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เวลาแต่ว่าก็หมายถึงว่าแล้วกลายเป็นว่าพอเราไม่รับละครเขาก็จะทั้งทำงานหนัก
อ๋อ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าด้วยความที่เราไปไหนไปด้วยกันคือถ้านุ่นจะรู้สึกนุ่นจะรู้สึกแย่ที่ว่าถ้าปล่อยให้เขาไปทำงานหนักๆแล้วฉันนอนดูทีวีกดทีวีอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเลือกที่จะไปด้วยกันอย่างตอนนี้เขาเล่นคอนเสิร์ต
อืม
ก็ไปอย่างล่าสุดถ่ายละครเสร็จก็ไปเล่นคอนเสิร์ตต่อ
อืม
ก็ไปกับเขา
แล้วช่วงนี้เขาก็กลับมามีคอนเสิร์ตเยอะ
ก็ไปเป็นเพื่อน
ใช่ก็ต้องไปก็ต้องทำเหมือนแบบเหนื่อยก็ต้องเหนื่อยด้วยกันนะมันจะได้รู้
เนาะ
อืม
คุณค่าของของคำว่าครอบครั้วเวลามันมีขึ้นมา
โอ
โอ้ด
จริงๆอะ
ี
โอ
ไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
้
คือเวลาเขาเหนื่อยหาเงินเราก็จะได้เข้าใจว่าแบบเขาเหนื่อยจริงๆไม่ใช่เขาแค่มาพูดว่าเอ้ยเหนื่อยแต่ก็ต้องทำไม่หลุยอะไร
อืม เขาเหนื่อยนะ
มันเหนื่อยอ่ะ
เนาะอืมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบก็เลยพยายามจะ
เออดีดี
support เขาแหละเวลาไปกองเวลาแต่มันดีดีอยู่อย่างหนึ่ง เราเป็นคนกองถ่ายเวลาเราไปด้วยกันเรามีอะไรเราคุยกันทันที
ค่ะ
อืมอืม
เออ
บางทีนุ่นอาจจะไม่ได้แต่นุ่นจะไม่เข้าไปก้าวก่ายในเรื่องบทเรื่องหน้าผมอะไรของเขาแต่บางทีเวลาเขามีอะไรที่ไม่อยากถามอ่ะเขาจะมาถามเรา
อ๋อ
อืม
อันนี้มันอันนี้มันคืออะไรอันนี้มันอ่านว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาจะรู้สึก
อืม
สบายใจมากกว่าที่เราอยู่ตรงนั้น
ที่
อืม
มัน
อืม
เหมือนกับเรามีเราอยู่ข้างๆอย่างเงี้
ชินกันไปแล้ว
เออ
ย